อยู่ๆก็
หลายปีหลายปีหลาย
ไม่เป็นไร
หลายปี
พูดไปเลยยืดอก
คือ เรายิ่งแบบรู้สึก ทำไมเนี่ย
เออ มันเป็นเรื่องดีๆมันเป็นเรื่องใจที่ทุกคนรู้สึกว่า
อ่า
Cheer up เรามาตลอด
ค่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าขอบคุณกับทุกๆความแบบเข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่ทุกๆคนมีให้จริงๆค่ะ
อืม
คือ แอฟก็ อยู่ตรงนี้มานานมีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆแล้วก็แบบเรา เราเหมือนโตมา กับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบ เขาเรียกอะไรให้พลังงานดีๆให้กำลังใจดีๆกับแอฟมาตลอดเนี่ยก็รู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
อืม
ตา
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนโหมด
เออขอโทษนะไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็มาเอง
มันขอโทษทำไม ไม่ผมเหมือนเหมือนคือ
เป็นพลังบวก
อืม
เราไม่ผมว่าไม่ใช่แค่คอมเมนต์นามออนไลน์นะครับหมายถึงพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนด้วยก็เหมือนกับ support เราตั้งแต่วันแรกที่ผมพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันเออเกินเกินพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
แล้วพี่เขาก็บอกผมตลอดว่าเออรู้สึกดีดีมากๆเลยเวลามาสัมภาษณ์แล้วทุกคนแบบ ตอบหมายถึงว่า support เราสองคนมากๆเลย
ค่ะ
ปกติไม่ได้เห็นแม่ใน part นี้
part อย่างนี้นะ ปกติแม่จะเสีย
โอ้วันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
จู่ๆจู่ๆก็ขึ้นมันขึ้นมาเองเหรอครับพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้
พอพอเป็นเรื่องลบๆพี่เขาจะเก็บเก่งมากครับแต่พอเป็นเรื่องบวกๆพี่เขา
ตื้นตัน
อ่าครับผมอืม
อ๋อ
วันนี้อยู่กันครบมั้งหันไปแล้วแบบว่า
เออทำไมวันนี้ครบมากเลย
ใช่ก็เลยรู้สึก
ทำไมวันนี้ครบครบ
ก็เลยรู้สึกแบบเออพอแบบเห็นหน้าทุกคนแล้วก็แบบเออก็เลยมาเอง
เป็นแขกผู้ใหญ่